สิไปไสสมหญิง
อ่าก็สิกลับประเทศไทยแล
สิกลับ้แล้ว
วสิกลับแล้ว
คือสิฟ้าวเมือแท้
ฮะ
คือสิฟ้าวกลับแท้
ฮะ
สิฟ้าวกลับไปไส
ก็กลับ ประเทศไทย
กลับเฮ็ดหยัง
สิ ฮะ แต่ตำบักหุ่งกิน
บอกดีๆนะโอ๊ย
ตำบักหุ่งกินไงที่ทอดตำบักหุ่ง
รอตำบักหุ่ง
ใช่ไง กูต้องกลับสิ
ตอนมามามือเปล่า
ต้องกลับล่ะ
ตอนกลับเดสัน
โอ้ my god
โอ้ ฮ้อน โอ้ดังเหนียว เดี๋ยวเมื่อฮอดสิฟ้าวตำให้ดอกเด้อ
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวเมื่อฮอดสิตำให้กินสองครกเลยใส่พริกหลายๆไปซื้อผักขามากินนำซื้อสะตอมาแกล้มนำยอดกฐินนำใส่บักกอกจักหน่อยใส่ปลาแดกนัวๆหลายๆ
โอ้โห เอาเมนเมนบ่
เอาเหม็นๆเลยเหม็นแบบนี้เลย ขามาแอร์ก็ฮ้อนฮ้อนขากลับแอร์ก็ฮ้อนเป็นหยังคนอีหร่านคือบ่เปิดแอร์วะ
คนอิหร่านไม่อยากเปิดแอร์มันเปลืองไฟเข้าใจปะ
นั่งรถยนต์ก็บ่เปิดแอร์
รถตู้
บ่เปิดแอร์
รถบัส
บ่เปิดแอร์
เครื่องบิน
บ่เปิดแอร์
คนอิหร่านไม่ชอบแอร์ขอบคุณที่ใช้บริการสวัสดีค่ะ